อ๋อสวัสดีครับ
กลัวมาก
อ่ะพร้อมเนาะ พร้อมไหมอ่ะพี่วอครับ Netflix ที่ไทยพิมันวันนี้ครับเป็นไงบ้างเอ่ยสำหรับเรา
ก็ตื่นเต้นครับตอนแรกเพราะว่าเราก็เป็นคอ Netflix เหมือนกันก็ดูหนังมาเยอะแล้วก็
อืม
รอลุ้นอยู่ว่าหนังที่ไทยจะไปทำเป็นอะไรบ้างแล้วก็ชอบตรงคอนเซปต์เปิดตัวอะไรต่างๆที่มีเสียงพากย์เสียงอะไรด้วยก็รู้สึกว่ามันน่าจะคนดูน่าจะชอบครับ
อืม อืม เออได้เห็นตัวอย่างฝีมือแบบของไทยหนังไทยเรายังไงบ้างก้าวไกลแบบเออเนาะ Netflix แล้ว
ผมฟังเสียงครับผมอยู่หลังเวที <laughs> แต่ว่าได้ยินเสียงอยู่ครับมันเกี่ยวกับแบบคอนเซปต์ที่มันเป็นความเป็นไทยอยู่ด้วยใช่ไหมครับอย่างเช่นมีได้ยินเรื่องหวยเรื่องนักพากย์เสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
ครับผมว่าคอนเซปต์ไปได้ดีเลยครับแล้วก็แปลกแหวกแบบน่าจะแบบเป็นเอกลักษณ์ของไทยที่เอาไปทำด้วย
อืม อืม
งั้นเรามาโชว์วันนี้เรามีแบบจะได้มีโอกาสไปแจมกับซีรีส์เรื่องนี้ไหมมีแย้มแย้มไหม
เออ
เออ
อ๋อ
ก็ภาวนาฮะ <laughs> อาจไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่รู้อนาคตนะฮะก็
เออ
มา
ที่จริงวอชอบดูแนวหนังแนวไหนประเภทไหนอะไรไงครับ
ดีใจที่ ผมชอบดู
หรือซีรีส์อะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นไซไฟซีรีส์พวกในถ้าใน
อ๋อ
Netflix ก็มีเรื่อง Dark
เออ
ใช่เป็นซีรีส์
แล้วถ้าเป็นหนังไทยล่ะคะ
หนังไทยเหรอครับ
หนังไทยเหรอ นี่ไงภาพผีบอกอยู่ใน Netflix อยู่ฮะก็ไปดูกันได้ครับ
เออ
อ๋อ
เนาะก็ว่ากันไปอ่ะให้ฝากหน่อยครับ Netflix ที่ไทยที่มันครับพี่วอ
ก็ฝากไว้นะครับก็เป็นคอนเทนต์ของคนไทยนะครับก็
อ่ะ เออ
อยากให้ คนดูทุกคนเสพของไทยเยอะๆครับผมเชื่อว่ามันดีไม่แพ้ชาติอื่นเลยครับแล้วก็
อืม
หนังอะผมเชื่อว่าถ้าเกิดได้เข้าไปอยู่ใน Netflix แล้วผมรู้สึกว่าเขาจะให้อะไรกับคนดูอย่างตัวผมที่เลือก Netflix ที่ดู Netflix ก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันได้อะไรกลับไปเขาคัดหนังมาดีแล้วอะให้เราได้ดูอะแล้วก็ นั่นแหละผมรู้สึกว่ามันจะได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยอะฮะก็ฝากด้วยนะครับ
อืมมาถึงผลงานของเราเพลง เปิด
เพิ่งปล่อย teaser ไปเลยของโทรัน
เพิ่งปล่อย teaser ไปเนาะเปิดตัวได้แล้วยังไงบ้างครับพี่วอกระแสแบบดีเลย
โอ้ยดีมากๆครับไม่คิดว่ามันจะแบบ มีคนให้ความสนใจเยอะมากๆ
เออ
เพราะว่าเราห่างหายไปจากเพลงคู่ไป หลายปีแล้วครับประมาณปีกว่าแล้วก็ได้มีให้แฟนๆได้ฟังก็เขาน่าจะตั้งตารอครับเพลงใหม่จะเป็นยังไงแต่ว่า
อืม อืม อืม
ต้องบอกว่าตั้งใจถ่ายมากก็รอดูครับวันที่14ครับ
อืม
หรือเปล่า14หรือเปล่า
14 14
14ใช่ไหมโอเค
เออเนื้อหามันจะเปิดตัวได้แล้วเปิดตัวอะไรใครยังไงครับพี่วอพี่อยากรู้
คือ มันก็เกี่ยวกับ ไม่บอกดีกว่า <laughs> บอกไปเดี๋ยวหลุดไปเยอะฮะก็มันจะเป็นคำที่
เออ
ชาวหมูยอเนี่ยชอบพูดว่าแบบเปิดตัวได้ยังเปิดตัวได้ยังอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบว่าคุยว่าเอาคำนี้มาใส่ในเพลงดีกว่าแล้วความหมายมันก็จะอาจจะเกี่ยวกับ เปิด ตัวเปิดความลับอะไรหรือเปล่า
อืม
ประมาณนั้น
ไม่ใช่เปิดตัวพี่หยิ่นอะไรใช่ไหมจ๊ะ
แต่งมาจากเรื่องจริงเลยมะ
เรื่องจริงไหม
ไม่อาจจะเป็นไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ครับอาจจะผมสร้างขึ้นมาเองหมด
อืม
หรืออาจจะจริงก็ได้หรือไม่จริงก็ได้
เออแต่ว่าก็มีการแบบเย้าหยอกกันในทวิตเนาะพี่วอก็ทวิตมาพี่หยิ่นเขาก็มาตอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็โปรโมทเพลงครับฝาก
เออ เออคือ moment ที่เราไปถ่าย MV ด้วยกันหรือร้องเพลงอะไรคู่กันมันเป็นไงพี่วอเล่านิดนึงครับ
มันเป็นไงครับก็
มันเป็นยังไง
มันเพิ่งมีภาพที่แบบเห็นแค่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
เออ
คือผมก็พูดอะไรไม่มากได้ไม่มากแต่ว่าภาพสวยมากที่ผมดูมาภาพสวยแล้วก็
อืม
คือ mood and tone แล้วก็อาจจะมี Easter egg อะไรบางอย่างอยู่ในนั้นด้วยฮะก็ไปรอดูว่าจะเป็นใครหรือว่าเป็นอะไรครับผม
อืม
ใช่ครับ
ทริปเกาหลี
ฮะ
ทริปเกาหลี
ทริปเกาหลี
ทริปเกาหลีอะครับ
ดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อย
หรือว่าผมต้องอย่างนี้เลยทริปเกาหลีก็สนุกครับก็ ครั้งล่าสุดน่าจะเป็นครั้งที่2ที่ผมเคยไปเกาหลีในชีวิตนะครับก็ ยังเหมือนเดิมคือเป็นเมืองที่น่ารักมากครับคือสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยมันดูน่ารักมุ้งมิ้งไปหมดเลยแล้ว ครั้งล่าสุดเนี่ยเราได้ไป อะไรนะปูซาน มันก็จะเป็นธรรมชาติที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมันเป็นความเป็นธรรมชาติกับความศิวิไลซ์ปนกันไปก็บ้านเมืองดูเรียบร้อย ดูน่ารักครับก็สนุก
อืม ถือว่า
คอนเทนต์ มีไหมอ่ะ กลับไปนานแล้วนะกลับมานี่นานแล้วนะ ยังไม่มีใครเห็นอ่ะ ก็อาจจะมีหลุดๆมาบ้าง
รอบนี้ไปแล้วยังไงพี่วอมันโอเคไหมมียังมีปัญหาติดขัดเหมือนรอบที่ผ่านมาที่ว่าติดตมอะไรอย่างนี้ไหม
คือ มันก็มี
เตรียมไปพร้อมตัวเตรียมตัวไปพร้อมเลย
ม
เออ
ไหม
ันมีสถานการณ์ที่ มันอยู่ในคลิปอ่ะ
เออ
เดี๋ยวไปดูใน vlog ดีกว่าถ่ายวิดีโออะไรเก็บไว้อยู่ก็สนุกมากๆครับแล้วก็มี ปัญหาอะไรต่างๆเรื่องมัน เกิดขึ้นอ่ะแต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า
เออ
ครับผม ใช่ คือผมอะล้อคนอื่นไว้อะแบบทีมที่ไปอะบอกว่า มึงติดแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
ล้อแซวคนที่โดนไปเรียกไปทีละคนทีละคนแล้วสุดท้าย เป็นกูได้ไงอะ เป็นเราได้ไงอะแล้วเราแบบ แล้วเขาเลือกถูกคนด้วยผมเป็นคนที่ ไม่รู้แผนอะไรเลย
อืม
ผมไปเฉยไปเที่ยวเฉยไม่รู้ว่า ตั๋วเครื่องบินอยู่ตรงไหนด้วย เออ
อืม
ไม่รู้ว่าไปที่ไหนบ้างไม่รู้ว่าที่พักอยู่ที่ไหนแล้วเขาเลือกถูกคนมาก
อืม
เขาเลือกผมอะแต่ว่าก็ผ่านมาได้เพราะเขา
แล้วเราจัดการกับสถานการณ์ยังไงคะ
เออเราจัดการยังไงกับความรู้สึกที่โดน
ผมก็ถามเขาก็ถามว่ามาอยู่กี่วันนะผมก็พอจำได้ว่าน่าจะ7 วัน แล้วก็เขาถามว่ามากับใครอันนี้ผมรู้สึกว่าเขาแค่แบบว่า คัดคนมาถามเฉยๆเหมือนเขารู้แล้วว่าเราไปกับกลุ่มเนี้ยแต่ว่าเขาจะเลือกคนหนึ่งมาถามมาสัมภาษณ์สุดท้ายมันก็ถามข้อมูลไปกลับหรือว่าไปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆหือ
อืม อืมกลับไม่ได้ไปกด
เออ ก็มีใจหนึ่งว่ากลัวว่าเขาจะส่งกลับไหมแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็อยากกลับบ้าน
อ๋อ
จริงๆอ่ะคือการเที่ยวผมรู้สึกเหนื่อยนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราได้ วันว่างนั้นเราได้ไปนอนก็ดีไปอีกแบบหนึ่งมันได้อย่างเสียอย่างอะก็ส่งกลับ เราแค่เสียตังค์ กลับไปฟรีๆอย่างเงี้ย
อืม คราวหน้าอะไรอย่างงี้มันต้องเตรียมข้อมูลหรืออะไรให้เป๊ะจัดการแบบเออรู้ไหมว่าเออไปกี่วันไปพักโรงแรมไหนเขาถามอะไรเราจะได้ตอบได้พี่บอก
ทำแพลนเอง
ก็ครั้งล่าสุดที่ไปครั้งที่2อ่ะเตรียมไปครับแต่ว่าโชคดีที่ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่โดนอะไรแล้วเราเตรียมไปทำไมก็ไม่รู้อะไรเงี้ยข้อมูล
เออ ก็เตรียมไม่ได้เป็นข้อมูลลูก
แต่เราก็ต้องเตรียมไว้ครับเตรียมไว้ว่าเราจะไปไหนอะไรยังไงเพื่อให้เขาแบบว่า ไล่จุดว่าเอ๊ะ มาทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
สรุปหน่อยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ต้องทำแผน
ชีวิตเราต้องเตรียมพร้อมเสมอให้เกิดกับให้เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดครับเราต้องเตรียมพร้อมรับมือเสมอครับ
อืม
อย่างที่ผมมาอยู่เฉยๆก็โดน ก็นั่นแหละครับ
อืม
แล้วก็ชีวิตมันไม่แน่ไม่นอนฮะ ก็สนุกไปกับมันครับผม อะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
โอ้ปรัชญาเฉย
อะไรอ่ะ
ปรัชญาจบด้วยปรัชญาเนาะ
ฮะ นี่ผมหลุดมาเพราะผมเปิดไอ้นี่ให้ดู คนรักรุ่นพี่
ไอจี
อ๋อ
Love Mechanic เขาบอกอ๋อผ่านไปได้เลยจริงๆผมจะไม่ได้ผ่านแล้วผมจะต้องกลับไทยแล้วฮะแต่ผม เปิดให้เขาดูเขาเลยบอกว่า เขาก็เป็นหมูยอเหมือนกันผ่าน
อ๋อ นั่นก็เธอดังเนาะเออ happy ดีใจขนาดไหน
ดีใจไหมว่าแบบเออเขา
ว่าเออเราเออเขา
พี่
รู้จัก
คนรักนะ
เชื่อผมอ่ะ
เอา
พี่เชื่อผม
แล้วก็พูดจริงจัง
ไม่แต่ว่าตอนไปเที่ยวก็มีคนรู้จักมีคนจำได้ครับ
เออ
ก็รู้สึก ก็ระดับหนึ่ง ไม่ใช่ล้อเล่นก็ดีใจดีใจครับดีใจที่แบบเขายังให้การต้อนรับหรือว่าซีรีส์เราแบบว่า
พี่หยินบ้าง
ไปไกลจนถึงมีคนชาวต่างชาติรู้จักครับก็รู้สึกอบอุ่นไปที่ไหนก็ มีให้การต้อนรับอย่างดีอะแบบว่า คนที่มารู้จักเราอ่ะตอนนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่รู้หลงทางพอดีไม่รู้จะไปตรงเนี้ยยังไงเรียกแท็กซี่ก็ไม่ได้เขาก็ช่วยเรียกแท็กซี่หรือว่า กดบัตรรถไฟไม่ได้เขาก็มาช่วยเราใช่ฮะก็รู้สึกอบอุ่นมาก หือ
เรียกเออ เขาอาจจะนิ่งๆไหมพี่รอ
เขา
หรือว่าเขา
แบบ
กรีดการ์ดได้
มันก็ฮะ
หันหลัง แบบเจอเราแล้วหันหลังหนีอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
เจอเรา มีครับมันก็จะรู้สึกมี Spider Sense แบบดื้อๆๆๆอ้าวใช่แล้วอะไรอย่างงี้เขาจะแบบ อะไรประมาณเนี้ยจะอยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนปกติเขาจะ ปกติใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคนที่รู้จักเราก็จะแบบ ยึกหนึ่งอะหางตาผมเห็นแล้ว
จะสตันนิดนึง
ใช่แล้ว อะไรประมาณนี้
โอเค ขอบคุณพี่วอคร
ขอบคุณนะคัะ
บขอบคุณครับ
ครับ
อินเสิร์ตถ่ายรูปนะลูก เออ
ตกลง
อะไรนะครับ
ตก
พี่บอก
เออ ฝากคน
ฝากผลงาน
ไม่ตกลงเดี๋ยวพี่ขอถามก่อนของขวัญที่จะให้พี่ยินน่ะ
ให้พี่หยินคืออะไร
เป็นอะไร
ผมเก็บไว้ก่อน
ผมนึกว่าพกมาจะให้พี่ดูเออ
หรือว่าเออเห็นของเนี่ยเนาะผมมาอยู่ในนี้เหรอ
ไม่ใช่ แต่มีแล้วคืออะไรเรียบร้อยแล้ว
ขอดูหน่อย
อยู่ในนี้แหละ
จริงเหรอเออแล้วจะมี moment อะไรให้เขาตอนไหนอะไรไงพี่วาว
ผมไม่บอกดีกว่า
อ๋อ
ผมเก็บไว้
รอดูเก็บไว้
เดี๋ยวก็เซอร์ไพรส์
เก็บเก่งมากเลยเรา
เก็บเก่งมาก
เก็บเก่งมากอ่ะโทษ
พี่วอฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงาน
ฝากผลงาน
ค่ะ
เป็นไทยครับ
ครับก็ ถ้าเอาใกล้ๆนี้ก็นี่แหละครับ Netflix ครับฝากภาพผีบอกนะครับไปดูกันเยอะๆครับตอนนี้ก็ นั่นแหละ ไปดูกันครับ
เออ
แล้วก็ฝากเพลงด้วยครับ
จ้ะ
ที่เพิ่งปล่อยไปแต่ว่าจะปล่อย
ชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงว่า อ่ะ
เอาละเปิดตัว
เปิดตัวได้แล
เปิดตัวได้
ได้ยังเปิดตัว
้ว
แล้ว
ได้แล้วครับ
อ่ะ
เออ
เอาใหม่ไหม5 4 3 2อ่ะ
คัดก่อน
อ่ะคัดก่อนอ่ะพี่วอเดี๋ยวจะมีแบบเพลงซิงเกิลแล้วครับ
อ่ะ
มีครับเพลงเปิดตัวได้แล้วครับเดี๋ยวรอฟังเลยครับวันที่14ครับ
ชื่อ ฝากหน่อยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณวอดลักค่ะ เออ เดี๋ยวต้นเอา insert ไปเลยนะจ้าลูก insert ไปเลยจ้า ไม่รวมรวมจ้า ปึ๊บปึ๊บจ้า เดี๋ยวหมุนไล่ไล่นะจ้าไล่ไล่นะจ้า
ไล่มา
ไล่ไล่จ้าไล่ไล่นะพี่วออ่ะ
พี่วอขอกล้องนี้หน่อยพี่วอ bye bye หน่อย
insert แล้วนะ ได้เดี๋ยวเราลงนะลูกอ่ะพี่วอภาพนิ่งกล้องพี่นะภาพนิ่งแต่ลูกภาพนิ่ง ภาพนิ่ง โอเค ภาพนิ่งจ้า
ขอบคุณค่ะ